สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะสาธิตวิธีการถักตะข่ายเบื้องต้นค่ะ เป็นตะข่ายไอริชโครเชต์นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ เวลาเราเดินตะข่ายนะคะ ไหมที่เราใช้จะเป็นเส้นขนาดเบอร์ 16 หัวเข็มที่แนะนำนะคะ 1.25 หรือ 1.3 มิล เข็มหมุด ตรงนี้ได้ใช้เยอะมาก เรามาดูวิธีเดินตะข่ายพื้นฐานก่อน ก่อนที่เราจะเอาชิ้นงานที่เราถักตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 8 นะคะ มาลงที่แบบลายตัวนี้ การเดินตะข่าย สิ่งที่เราจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงก็คืออันที่หนึ่งวิธีจับเข็ม ปกติเราจะจับเข็มแบบนี้นะคะ เข็มโครเชต์เราจะเปลี่ยนการจับคว่ำวิธีป้อนไหมก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ปกติเวลาเราถัก ไหมเวลาป้อน มันจะผ่านนิ้ว ถ้าเป็นการถักไอริชโครเชต์มันจะเป็นการตึงหมุด เพราะฉะนั้น มือข้างขวาเปลี่ยนข้างซ้ายเปลี่ยนค่ะ จะจับท่านี้ เรามาดูลักษณะของตาข่ายเบื้องต้นก่อน การถักตาข่ายจะออกมาเป็นหกเหลี่ยมนะคะ จะวาดตัวอย่างให้ดูก่อนนะ จุดที่วาดนี่คือการตึงหมุดนะคะ เราถักโซ่3ตึงหมุด จุดที่1โซ่3ตึงหมุดจุดที่2โซ่3ตึงหมุดจุดที่3นะคะ จุด1จุด2จุด3 4 5งานมันออกมาจะเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะสาธิตวิธีการถักโดยที่ยังไม่ต้องเอาไปยึดกับโมทีฟนะคะ ให้เราเข้าใจเงื่อนไขของการถักก่อน เวลาเราเริ่มอันที่หนึ่งกรณีที่เราถักตาข่ายวนวงกลม เราถักโซ่3แล้วเราก็ยึด โซ่3 3บวก3เป็น6นะคะ โซ่3เป็น9โซ่3เป็น12โซ่3เป็น15แล้วงานจะจบตรงนี้โดยการถัก พอ1คอ ลายที่เราใช้ถักจะเป็นการถักพอ1คอ พอ1คอคือการถักตัว F หรือ Double Crochet ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นโซ่3แล้วยึดหมุดโซ่3ยึดหมุด โซ่3หมุด โซ่3ตึงหมุดดอกที่1ลายที่ใช้ถักก็คือตัว F หรือตัว DC มาดูวิธีถักตัวนี้ตัวแรก เราจะเริ่มโดยการที่ถัก โซ่3ก่อนนะ โซ่3ถักปกติก่อนค่ะตัวที่1 2แล้วก็3ทีนี้ เราลงหมุด โซ่3แล้วเราก็ยึดตัวที่1ก่อน ลองก่อนนะคะ ยึดให้อยู่เปลี่ยนวิธีการจับ ไหมจะป้อนแบบนี้ โครเชต์จะจับท่านี้ สิ่งที่อยู่ใกล้มือเราก็คือเข็มหมุดกับหมอน โซ่3แล้วนะคะต่อไปอีก3ค่ะ1 2 3ให้คุณลองดูก่อนนะคะ มุมที่ เราบอกว่า เราปักแบบนี้ มุมที่1ต่อไปมุมที่2โซ่3นะคะ2แล้วนะคะ มุมที่3โซ่3ค่ะ3แล้วนะ4 5 6จับมุมค่ะ แทงลงไปตรงโซ่3ตอนนี้เราได้ด้านที่1ด้านที่2แล้ว ต่อไป1 2 3ตัวนี้เป็นตัวป้อนตัวนี้เป็นตัวดึง โซ่3แล้วยึด อย่าห่างมากนะคะเพราะว่าของเราถักลาย พอ1คอหรือ double crochet ลายเราจะอยู่แบบนี้ นับมุมค่ะมุม1มุม1มุม2มุม3ตัวนี้มุม4หางเราอยู่ตรงนี้ ต่อไป มุม5 1 2 3สุดท้าย มันจะมาชนกับตรงจุดที่เป็นจุดเริ่มต้น พันหัวเข็ม ลายที่เราใช้ถักเป็นพอหนึ่งคอนะคะพันหัวเข็ม สำหรับจุดเริ่มต้น เราแทงแบบนี้นะ แทง ดึงห่วงเข้ามา ดันหัวเข็ม แล้วรวบ2แล้วก็รวบ2จับมุมค่ะ ทั้งหมดจะได้ออกมาเป็น หกเหลี่ยม จุดที่เราจบจะอยู่ตรงนี้ นับมุมนะคะ มุมที่1 2 3 4 5แล้วก็6งานออกมาเป็นหกเหลี่ยม หมุดไว้ก่อน ตรงนี้คือโซ่ที่เราถักไว้เมื่อสักครู่ ต่อไปมาดู ถ้าเราจะขึ้นช่องที่สอง หลังจากที่เรารวบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นช่องที่สอง โซ่สาม แล้วเราก็ยึด โซ่สาม ยึด โซ่สาม ยึด 1 2 3 4 5และ6มันจะได้ออกมาเป็น6มุมเหมือนเดิมนะคะ มุมที่1โซ่สามมุม2 3 4จบด้วยพอ1คอ ถักอันที่สองตัวนี้ ถ้าเราวาดได้นะคะเราต้องถักได้ ถ้าเราเข้าใจตัวนี้เราจะถักออกมาเป็นหกเหลี่ยมได้ ขึ้นไปข้างบนก่อนเป็นโซ่สาม 1 2วิธีการถักใช้วิธีดันหัวเข็มนะคะ โซ่สาม 4 5 6ดูวิธีนับโซ่นะ โซ่สามบวกสามเป็นหกเป็นเก้าเป็น12โซ่12ค่ะ6แล้วนะคะ7 8 9 10 11และ12โยงโซ่สามก่อน ปัดโซ่สามมันต้องเป็นหกเหลี่ยม โซ่สามแล้วมันลงมาแบบนี้ อันสุดท้าย ตรงนี้มันจะใช้ด้านฝั่งนี้ร่วมกันนะคะ1 2 3 4 5ตัวที่6มันจะจบลงตรงนี้ค่ะถอดหมุด มาดูการถักพอหนึ่งคอนะ ป้อนไหมลงไปก่อน แทง ไหมตัวนี้กดค่ะ แล้วก็ดึงทะลุมา หลังจากนั้นดันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอโดยการคว่ำเข็ม มันคือการถักปกติเราแต่เปลี่ยนวิธีการจับเข็ม หมุดเดิม ตัวใหม่เราอันต่อไปก็จะถักโซ่สาม ตอนนี้เราได้2แล้วค่ะ ได้2ช่องแล้ว ได้เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ มาดูดอกที่3อันที่3เราจบตรงนี้นะคะ2ด้านมันจะอยู่ด้วยกัน มันจะขึ้นแบบนี้ โซ่3ยึด โซ่3ลงมาตรงนี้ แล้วก็กลับมา จบพอ1คอ ดอกที่3จะเริ่มแบบนี้ โซ่3ยึด โซ่3 3บวก3เป็น6บวก3เป็น9ยึดทั้งหมด 3.123 แล้วจบด้วยพอ1คอ โซ่3เสร็จแล้วยึดนะคะ พอยึดเสร็จแล้วเราก็ถักต่อโซ่3 1 2 3ต่อไป โซ่ ตรงนี้เราถักโซ่6เลยก็ได้นะ แล้วค่อยใส่หมุด 1 2แล้วก็3กะช่วงจังหวะให้ดีนะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด5ด้านแล้วค่ะด้านที่1 2 3 4ด้านที่5ด้านที่6มันต้องมาเชื่อมกับหมุดตัวนี้ ถอดหมุดตัวนี้ พันหัวเข็ม แทงด้านล่าง แล้วเอานิ้วดันไหมลงไป เพื่อเกี่ยวกับหัวเข็มค่ะ ดึงลอดออกมา จะมีทั้งหมด3ห่วง แบบนี้ แล้วป้อน รวบ ดัน แล้วก็รวบ เราจะได้เป็นหกเหลี่ยมออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยม อันต่อไปมันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ 1 1 2 3 4 5แล้วก็6ยึดแบบนี้ เวลาถักก็จะเป็นโซ่3บวก3เป็น6บวก3เป็น9แล้วก็ยึด นี่นะคะ อันนี้2 3อันนี้4เราถักโซ่ก่อน2 3 4 5 6โซ่3แล้วก็ลงมา โซ่3ค่ะ1 2 3พอมาถึงตรงนี้ก็จะได้5ด้าน5ด้านมันก็จะเอามารวม พันหัวเข็มแทง ดึงออกมา รวบ2ถักเป็นพอ1คอเราปกติเนี่ยค่ะ รวบ2แล้วก็รวบ2เราลองฝึกมือทำตารางออกมาก่อน งานออกมาจะต้องได้เป็นหกเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ ถ้าเราถักต่อ ก็จะเป็นโซ่ โซ่3ยึดตัวที่1โซ่3ยึดตัวที่2แล้วก็นับด้านค่ะ1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นด้านที่6มันก็จะมาเกี่ยว มันจะมาเกี่ยวกับ ตัวนี้ ถอดออก งานมันจะต้องไปได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ใช้วิธีหมุนงานก็ได้ค่ะถ้ามันฝืนมือ เราสามารถหมุนงานได้2แล้วก็2แบบนี้ แล้วเราก็จับรูปให้มันเป็นหกเหลี่ยม งานเราออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราลองหัดดูนะคะแล้วก็ดูว่าลาย อธิบายตะข่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนแรกที่เริ่มเราจะเริ่มจากจุดนี้ โซ่3แล้วก็ยึดนะคะ โซ่3เรายึดไว้โซ่3ยึดไว้โซ่3แล้วก็ยึดไว้ โซ่3ดอกที่1จำนวนโซ่จะมีทั้งหมดนะคะ3คูณ5เป็น15แล้วงานจะปิดตรงนี้ค่ะ โดยการถัก พอ1คอ ดอกที่2มันจะขึ้นตรงนี้ โซ่3โซ่3แล้วก็ยึดนะคะ2แล้วนะโซ่3โซ่3ดอกที่2มันจะขึ้นด้วยโซ่3ยึดครั้งที่1โซ่3ยึดครั้งที่2โซ่3ยึดครั้งที่3โซ่3ยึดครั้งที่4และจบโดยการถัก พอ1คอ ดอกที่3โซ่3ค่ะ ยึดครั้งที่1โซ่3ยึดครั้งที่2ยึดครั้งที่3มันจะมีด้านนี้ที่ใช้ร่วมกัน1 2 3 4 5จบด้วย พอ1คอ ทีนี้มาดูดอกที่4โซ่3ค่ะ ยึดครั้งที่1โซ่3ยึดครั้งที่2ครั้งที่3และงานจะจบโดยการถัก พอ1คอ ดอกที่5อันนี้เป็นการถักวนวงกลมนะคะ มุมที่1โซ่3มุมที่2โซ่3มุมที่3โซ่3มันจะมีด้านนี้ที่อยู่ด้วยกัน1 2 3 4 5จบด้วย6ต่อไปดอกที่6พอ1คอมันจบตรงนี้นะคะเวลามันเริ่มมันก็จะเริ่มตรงนี้ โซ่3ครั้งที่1โซ่3ครั้งที่2โซ่3ครั้งที่3งานจบโดยการถัก พอ1คอ ดอกที่7 จุดที่หนึ่งขึ้นตรงนี้ค่ะ 2 3 พอหนึ่งคอ ตรงนี้มันก็จะถักวนวงกลมแบบนี้โดยที่ยังไม่ต้องไปเกี่ยวกับ โมทีฟนะคะยังไม่ต้องไปเกี่ยวกับดอก ให้เราลองหัดตัวนี้ออกมาก่อน ทีนี้ถ้าเจอตรงที่มันเป็นมุม อย่างนี้มุมฉาก ถ้าเริ่มมุมฉากนะคะ ถ้าเราต่อไหมเข้าไปตรงนี้ หลังจากที่เราต่อไหมเข้าไปงานมันออกมา มันจะออกมาเป็นท่าแบบนี้ค่ะ แบบนี้ นั่นแสดงว่าถ้าเราต่อไหมเข้าไปตรงนี้โซ่สาม โซ่สามแล้วงานก็จะจบโดยการถักพอหนึ่งคออันนี้เป็นมุมนะคะ มุมเข้ามุมฉาก แล้วเวลาเริ่มอันที่สอง มันก็จะไปเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ลงมาเป็นพอหนึ่งคอ ถ้าจะไปอันที่สามต่อ ก็เป็นโซ่สาม โซ่สามแล้วก็ยึด พอหนึ่งคอทีนี้ถ้ามันจะขึ้นไปด้านบนเป็นแถวที่สอง เวลาขึ้นนะคะเราต้องจำ รูปหกเหลี่ยมไว้นะคะ มันจะไม่ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าขึ้นข้างบน จุดที่หนึ่งขึ้นตรงนี้ อันนี้อันที่สอง อันที่สามมาทางนี้ค่ะ อันที่สี่ แล้วมันก็จะมาจบพอหนึ่งคอ ลายมันออกมาก็จะเป็นหกเหลี่ยม ดอกที่สองตัวนี้มันมีแล้วสามด้าน มันก็จะเริ่มแบบนี้ จบหกเหลี่ยมเหมือนกันสาม สามแล้วก็สาม มาดูดอกนี้มีแล้วสามด้าน มันต้องเป็นหกเหลี่ยมเพราะฉะนั้นดอกมันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วจุดนี้นะคะมันเป็นมุม เวลามันจบ มันก็จะจบโดยการไปโยง โซ่สามแล้วก็ไปยึดกับมุมค่ะ ให้เราลองวิธีนี้ออกมาก่อน แล้ว EP ต่อไปนะคะเราจะเอาโมทีฟใส่เข้าไปที่แบบแล้วเริ่มลงงานจริง ให้เราลองหัดดึงตะข่ายนะคะให้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้ว EP ต่อไปค่ะเราจะลงงานจริงโดยที่จะเอาโมทีฟที่เราถักทั้งหมดเลยนะคะ ลงไปที่ชิ้นงานชิ้นหน้าก่อนแล้วเริ่มถักโซ่ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะจะมีเขียนลำดับการถักไว้ที่บล็อกลิงก์ของบล็อกจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ